สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไป 2 วันนะครับ แต่ในครอบครัวนั้นก็ยังเฮรับทรัพย์กันอย่างต่อเนื่องนะสำหรับบอลทวี3ไม้เดือนนี้ เรียกว่ายังเก็บวินกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 22 ติดกันแล้วนะครับเดือนนี้มาดีมากๆเลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมามีฟุตบอลมาพรีวิวมาให้สมาชิกทางหน้าช่อง 1 คู่นะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเซนต์แพทริกนะครับจะเปิดบ้านพบกับเชลบอร์นนะฮะเกมล่าสุดเจ้าบ้านเซนต์แพทริกนั้นเสียท่าแพ้มานะครับแต่นั่นก็คือเกมนอกบ้านที่มักจะหลุดฟอร์มให้เห็นเป็นเรื่องธรรมดาครับซึ่งต่างกับเวลาที่พวกเขาลงเล่นในบ้านอย่างสิ้นเชิงครับที่พวกเขามักทำผลการได้ดีอยู่เสมอนะครับเอาแค่ในชั่วโมงนี้ก็คือฟาดชัยเหนือคู่ต่อสู้มาแล้ว3นัดนะครับ พร้อมกับกระซวกไส้คู่แข่งไปถึง 9 ดอกเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นการตอกย้ำว่าเป็นการเล่นในบ้านที่ต้องเก็บ 3 แต้มสถานเดียวนะฮะขณะที่เชลบอลนะครับผลงานโดยรวมไม่ขี้เหร่อะไรเลยนะครับแต่ว่าพวกเขาจะหนักไปทางเสมอซะมากกว่านะครับแถมก่อนออกไปเยือนในวันนี้มีปัญหาเรื่องนักเตะให้กวนใจครับ ดูทรงและการนี้มาเจอกับทีมท็อปของตารางแบบนี้รอดยากนะครับโดนล้อโดนยิงสถานเดียวนะครับกับเรทราคาที่เปิดมาให้ที่เจ้าบ้านเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 แบบนี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกนะครับผมว่าวันนี้เซนต์แพทริกเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนนะฮะส่วนสมาชิกเนี่ยสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลอยู่นะครับทางเข้าครอบครัวอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็แอดมาแล้วกดเลข1มาด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ